สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวชุตินันท์ บัวรอดค่ะ จากโรงเรียนบ้านดอนรักค่ะ สพปกาญจนบุรีเขตสองนะคะ เป็นครูประจำชั้นระดับอนุบาลนะคะ วันนี้จะมาอธิบายวิธีการจัดทำคลิปการเรียนการสอนออนไลน์สำหรับนักเรียนอนุบาลสองในยุค Covid สิบเก้า นะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะต้องขึงฉากหลังนะคะ เนื่องจากไม่มีทุนทรัพย์นะคะ ก็เลยเลือกเอาเป็นผ้าห่มที่มีฉากเป็นสีเขียวที่เราสามารถตัดแทน green screen ได้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ มาดูอุปกรณ์บนโต๊ะนี้ค่ะ ก็จะมีมือถือสำหรับถ่ายนะคะ โดยแอปที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นแอป TikTok อันนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ใช้อันนี้ด้วยใช้ Instagram ด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะมีฟีเจอร์ต่างๆที่ทำให้เราสามารถเปลี่ยน เปลี่ยนนะว่าลักษณะหน้าตาของเราได้นะคะ และนอกจากนั้นนะคะ เวลาทำเสร็จแล้วก็จะมาตัดต่อใน KineMaster ค่ะ ตัวนี้เลย จะช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าทำในมือถือ นี่ค่ะ นี่จะเป็นคลิปเก่าๆที่ตัดต่อไว้แล้วนะคะ และอุปกรณ์ต่อไปก็คือ iPad ค่ะ ตัว iPad เนี่ยมีไว้เพื่ออะไร เพราะว่าในอนุบาลสองเราจะเริ่มให้เด็กหัดเขียน ต้องสอนทิศทางการเขียนโดยต้องสอนให้รู้ว่าต้องจับดินสอยังไง และมีทิศทางการเขียนอย่างไรนะคะ และก็มีอันนี้ด้วยค่ะ หนังสือแบบเรียนที่เราใช้นะคะ เป็นของอักษรค่ะ เป็นกอไก่หนูอ่านเก่ง และแบบฝึกหัดที่ให้เด็กทำนะคะ ก็เป็นคัดไทยค่ะ ของอนุบาลสองแบบนี้นะคะ ในการทำคลิปค่ะ เราจะมาสาธิตวิธีการนะคะ เราก็จะมีอุปกรณ์อย่างเช่น คลิปที่จะส่งให้ให้ดูนะคะ เป็นดอชดาค่ะ เราก็จะใส่อุปกรณ์แบบนี้นะคะ ใส่สบายเป็นดอชดาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน TikTok ค่ะ แล้วเราก็เลือกนะคะ เลือกเครื่องเอ่อ เลือกงานกิจกรรม เลือก เลือกแบบว่าฟีเจอร์ที่อยู่ในแอปเพื่อที่เราจะได้ทำได้นะคะ แบบนี้ค่ะนี่ จะสังเกตเห็นว่ามีชฎาปรากฏอยู่บนหัวแบบนี้นะคะ เราก็สอนเด็กโดยสอนขั้นนำก็คือนำให้เด็กรู้จักว่า เอ๊ะครูมีอะไรแปลกใหม่ไปนะอยู่บนหัวครูอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นก็นำเข้าสู่บทเรียนโดยการอาจจะเป็นแบบว่าให้ร้องเพลงหรือรำนะคะ เดี๋ยวจะได้ดูในคลิปถัดไปเลย หลังจากนั้นก็จะพาเด็กไปสอนเขียนค่ะ โดยเริ่มจากเขียนตามใน iPad ก่อน หลังจากนั้นก็จะสอนอ่านค่ะ โดยขั้นตอนการอ่านเนี่ยไม่ได้ตัดต่อแบบทั่วไปนะคะ ก็จะชี้ให้เด็กดูเลย เพื่อให้เด็กรู้เกี่ยวกับ การวิธีการอ่านโดยเรียงจากซ้ายไปขวาแบบนี้นะคะ จะได้รู้ Concept of Prince ด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็เป็นการให้การบ้าน และตบท้ายด้วยการบอกกับเด็กๆว่าอย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายภาพแล้วส่งมาให้คุณครูดูด้วยค่ะ
ต่อไปนะคะเรามาดูวิธีการทำคลิปกันค่ะ เราต้องเข้าไปที่ KineMaster ก่อนนะคะ ทีนี้เราก็เลือกฉากพื้นหลังจากรูปภาพนะคะ ในดอชดาเนี่ยฉากพื้นหลังที่ใช้เป็นรูปก้อนเมฆนะคะ เพราะว่าเราเป็นนางเมขลาที่อยู่บนท้องฟ้านะคะทุกคน หลังจากนั้นค่ะ ให้เลือกที่วิดีโอจาก TikTok ที่เราได้ทำโดยมีฉากพื้นหลังเป็น green screen สีเขียวที่ทำจากผ้าของเรานะคะ แล้วทำการหมุนวิดีโอ เพราะ TikTok ส่วนมากจะถ่ายเป็นแนวตั้งนะคะ เวลาตั้งกล้องก็คือต้องตั้งเป็นแนวนอน แล้วก็ค่อยมาพลิกวิดีโอเอาค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้ chroma key ค่ะ ใช้ chroma key เพื่อละลายฉากพื้นหลังที่เป็นสีเขียวๆของเราให้มันหายไปนะคะ เราก็ต้องปรับให้ให้ฉากหายไป และตัวเรายังชัดเจนอยู่นะคะ ส่วนขอบที่เกินเนี่ยใช้วิธีการขอบขอบข้างๆมา เพื่อให้เหลือแค่ตัวคุณครูที่เป็นผู้สอนอย่างเดียวนะคะ และจัดมุมให้สวยงาม
สวัสดีค่ะ
นี่เราก็ลองเล่นดูค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเอ่ยโอ้สวัสดีค่ะคุณครูปุยฝ้ายอีกแล้วนะคะ
เด็กๆคะวันนี้กลับมาพบกับคุณครูปุ้ยฝ้าย
หลังจากนั้นสิ่งที่ต้องเพิ่มเติมเลยก็คือ ตัวอักษรค่ะ ทุกครั้งเวลาทำคลิปเนี่ยถ้าเกิดเป็นคลิปพูดเปล่าๆเด็กก็จะไม่เห็นภาพไม่เห็นทิศทางการเขียนไม่เห็นตัวหนังสือนะคะ เราก็ต้องเพิ่มตัวอักษรอธิบายไปด้วยว่าเราเป็นใคร อยู่โรงเรียนอะไรหรือว่าวันนี้เราจะมาสอนอะไร เราก็เพิ่มฟังก์ชันลงไปในตัวอักษรให้มีการเคลื่อนไหว มีการหายไป แล้วก็อยากจะได้สั้นได้ตัวอักษรสั้นยาวแค่ไหนเราก็ใส่ลงไปนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยจะสอนดอชดาแล้วก็ใส่ลงไปค่ะ ใช้กับวิธีการเออวิธีการที่ใช้นะคะก็คือจะใช้เพิ่มลงไปทีละ layer layer นะคะ KineMaster ตัดต่อง่ายมากๆเชื่อว่าคุณครูทุกคนสามารถทำได้นะคะ
คุณครูปุ้ยฝ้ายอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูมีพยัญชนะไทยอะไรมาแนะนำให้เด็ก
โดยปกติแล้วเนี่ยเด็กอนุบาลความสนใจของเขาจะสั้นมากๆอยู่ที่ หกถึงเจ็ด นาที คลิปของเราที่ทำก็เลยสั้น
สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้กลับมาพบกับคุณครูปุ้ยฝ้ายอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูมีพยัญชนะไทยอะไรมาแนะนำให้เด็กๆดูจากการแต่งตัวและดูสิ่งที่อยู่บนหัวครูสิคะ สิ่งนี้นั่นก็คือดอชดานั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียน เรามารำเพลงนี้ไปพร้อมๆกับดอชดาที่อยู่บนหัวครูกันดีกว่านะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ย เอาละค่ะเด็กๆคะเด็กๆก็เห็นแล้วใช่ไหมคะพยัญชนะไทยในเพลงที่ครูได้รำไปเมื่อกี้ก็คือเพลงขวัญมานะคะเดี๋ยววันนี้เรานั่นเองนะคะเด็กๆเห็นอะไรไหมคะนี่เขามีล้อกลมๆและมีลากลงมายาวๆแบบนี้ด้วยค่ะเรามาเขียนพร้อมกันเลยค่ะ ทำล้อกลมๆด้านหน้าค่ะลากขึ้นไปข้างบนทำปากไก่แหลมๆทำหลังคาโค้ง ลากลงมาตรงๆยาวๆเลยค่ะ แล้วก็ตวัดขึ้นหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ดอชฎาที่สวยงามแล้วนะคะเด็กๆให้เด็กๆไปหัดเขียนนะคะก่อนที่จะมาทำการบ้านกันนะคะและการบ้านอ่าน ที่ครูจะให้เด็กๆวันนี้ก็คือกอไก่หนูน้อยอ่านเก่งค่ะเอาอันนี้ตอประตักนะคะ อันนี้ค่ะเด็กๆดอชฎาค่ะดอชฎา ชะดานางรำงามล้ำสีทองผู้ชมจ้องมองเรืองรองส่องแสงเดี๋ยวเรามาดูนะคะคำว่าดอชฎาอยู่ในคำอะไรบ้างนอกจากคำว่าดอชฎานี้เด็กๆดูค่ะอยู่ในคำว่ามงกุฎ มงกุฎใช่ไหมคะและเด็กๆก็อย่าลืมนะคะไปทำกันบ้านหน้านี้เลยค่ะดอชฎา หน้าที่สิบหกค่ะให้เด็กเขียนคำว่าดอชฎาและคัดคำว่า ชะดามาให้คุณครูด้วยนะคะ